บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านางสาว Natthaphat Srisi167 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni, pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ, dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดบุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสมิสริวะ สริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยันยุตตคุณโยคะวสัปปะวัตตัง อสุมิตยัมพิปิ ตเถวะยถาติทันเท เอกังวินาตติตะเรสมะ สัมภเวนะ โลเกกถาจิตจเจเรนะจะปาตุภูตัง คัมภีระยานวิสยัง อติทุตถสัทถัง วินยูหิปันทิตะชะเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทัจจุปะลพนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตัง คุณกายตายะนาเมหิเยวะ ชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตัง มนสิจุทธปสาททานัง ปุญญติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจนะมุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสสยัตถัง สัมมากิเลสมะ ละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปานิหิจาปิสรนังคมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคะตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัสธาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร บทที่แปด นมการสิทธิคถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถ สามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิลสานะมามิ โลกัสสะนาถจะวินายกัจจะตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสถุ เทเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังเนยานิโกธัมมะทรัสสะถารีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานะมามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตยสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสมินตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ
เราก็ยงลง หมู่บ้าน ต้อง ไปดูตี
สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานะมามิ พุทธานุพุทธังสมัสสีลทิฏฐิงตเตยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ บทที่ เก้า บทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตุตยัสสปินะโมการปภาเวนะวิคชันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเชตวา